ยกขึ้นขึ้นดิยกขึ้นไปดิ มึงจะจับไม่ได้มาไม่ทิ้งไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาสายบาท
เอาออกไปเลยเอาเอาตัว
เอาตัวตัดเอา
ได้แต่ว่าต้องใช้เคดีนะ
เคดีเคดี
รถที่ไหลไปเยอะมากเลยไหลมาก
มากมากมาก
พี่ข่าวนี้รู้สึกไหม โอเคนะ พี่ไม่คุยกับผมเลยเนี่ยผมกลัวมากเลย
ไม่ยอมคุยเลยอ่ะเรียกตั้งนานไม่ยอมคุยเลย
แล้วทีนี้นะ
เรียกตั้งนานไม่คุยเลย ไม่มา ไม่ได้หรอกมันเป็นรถตอนเดียว ออกยาก ตีแพง
ประคองประคองเกี่ยวกับน้ำก่อนนะ ไม่งั้นก็ต้องเอาออกทางนี้เลย
ออกนี้เลย
แล้วค่อยใส่นอก
เออเอาบอด ตีระวังหัวมั้งตกข้างบน ข้างบนหัวหลังหน้าโจก หัวนะระวังนะ เออ แค่เมื่อกี้กระเด็นเข้าตา เนี่ย
คนออกมา
วางไป
สักครู่เป็นสักครู่
เอาบอลนะ
สักครู่เป็นห้าศูนย์อยู่ว่างเดินเนินการตัดทางอยู่เป็น
ไหนติอันนี้ไม่ติ
ลงลงไปช่วยพี่ติ
ครับครับตามเลยครับตามเลย